เรื่องราวข่าวสารเรื่องแรกที่นำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันในเช้าวันนี้นะคะเริ่มต้นกันกับในเรื่องของ ฝุ่นนี่แหละค่ะคุณผู้ฟังช่วงนี้ฝนมาแล้วฝนมาฝุ่นก็เริ่มจางแต่ก็ยังน่าห่วงอยู่นะคะซึ่งในเรื่องนี้ค่ะรัฐบาลเนี่ยได้มีการออกมาย้ำค่ะในเรื่องของมาตรการสนับสนุนการไม่เผานะคะต้องบอกว่าที่ผ่านมาได้ผลนะคะเกษตรกรกว่าร้อยละเก้าสิบปฏิบัติตามนะคะซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยตอนบนของประเทศนะคะทางอีสานตะวันออกแล้วก็กลางนะคะได้รับอิทธิพลในเรื่องของฝนซึ่งก็จะช่วยลดในเรื่องของฝุ่นส่วนภาคเหนือบางจุดยังค่าเกินอยู่นะคะต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษเลยตั้งเป้าพร้อมกับขอความร่วมมืออย่างเข้มข้นลดในเรื่องของจุดฮอตสปอตหรือว่าจุดความร้อนด้วยซึ่งในเรื่องนี้นะคะนายจิรายุห่วงทรัพย์ที่ปรึกษากองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติก็ได้มีการเปิดเผยนะคะว่าภาพรวมสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ปรับตัวดีขึ้นค่ะโดยเมื่อวานนี้ที่ผ่านมานะคะในภาคใต้เนี่ยดีขึ้นแล้วก็อยู่ในค่ามาตรฐาน ค่ามาตรฐานทุกจังหวัดเลยแต่ว่ายังคงต้องเฝ้าระวังในพื้นที่อีสานตอนล่างบ้านเรานี่ค่ะแล้วก็ภาคตะวันตกที่กาญจนบุรีที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษในพื้นที่สิบเจ็ดจังหวัดภาคเหนือนะคะที่มีจุดความร้อนมากที่สุดนะคะบริเวณปริมาณฝุ่นเนี่ยสูงขึ้นนะคะอย่างมีนัยสำคัญโดยเฉพาะจังหวัดพะเยาลำปางแพร่แล้วก็น่านค่ะทางด้านของสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศหรือจิสด้าได้รายงานสถานการณ์เมื่อวานนี้เนี่ยต้องบอกว่าพบจุดความร้อนหรือว่าจุดฮอตสปอตเนี่ยจุด มีความร้อนเนี่ย สองพันยี่สิบเอ็ด จุดเลยทีเดียวค่ะโดยพื้นที่จังหวัดที่พบจุดความร้อนมากที่สุดสิบอันดับแรกก็คือที่ลำปางตากกาญจนบุรีอุตรดิตถ์แพร่อุทัยธานีกำแพงเพชรพะเยาเชียงใหม่แล้วก็ลำพูนค่ะส่วนใหญ่เนี่ยเป็นพื้นที่ป่านะคะขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาค่ะรายงานสภาพอากาศนะคะว่ามีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนส่งผลให้มีฝนในในพื้นที่กทมนะคะโดยในช่วงเช้าพื้นที่ที่มีปริมาณฝนสะสมสูงสุดก็จะมีเขตราชบูรณะวัดได้ประมาณเจ็ดสิบมิลลิเมตรนะคะรองลงมาก็คือเขตบางคอแหลม ห้าสิบสามจุดห้า มิลลิเมตรซึ่ง ทางด้านของนายจิรายุก็ยังพูดถึงในเรื่องของกรณีฝ่ายค้านนะคะที่ได้มีการออกมาในเรื่องของ มาตรการห้ามเผานะออกมาพูดถึงในเรื่องของมาตรการห้ามเผาในพื้นที่การเกษตรเพื่อแก้ไขปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะแล้วก็มาตรการการจัดการฝุ่นนะคะซึ่ง ไม่มีแผนรองรับนะคะซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยรัฐบาลเนี่ยมีวิธีการทำนาแบบไม่เผาอย่างเป็นระบบนะคะคุณผู้ฟังโดยขอความร่วมมือเกษตรกรนะคะงดเผาให้หันมาเลือกใช้วิธีการไถกลบแล้วก็สนับสนุนการใช้จุลินทรีย์แบบย่อยสลายฟางข้าวแล้วก็เศษวัสดุการเกษตรซึ่งกระทรวงเกษตรเนี่ยได้มีการส่งเกษตรอำเภอเกษตรจังหวัดลงพื้นที่ไปอย่างต่อเนื่องในเรื่องของฝุ่นนะคะที่กระทบทุกบ้านทุกคนเลยนะคะไม่ใช่แค่ใครคนใดคนหนึ่งพร้อมกับรับฟังในเรื่องของปัญหาที่สะท้อนกลับมาซึ่งต้องอาศัยเวลาแล้วก็ความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้อย่างจริงจังซึ่งตลอด หนึ่งถึงสอง เดือนที่ผ่านมาก็ได้รับการตอบรับในนโยบายทั้งการสนับสนุนเงินชดเชยแล้วก็รูปแบบต่างๆจากเกษตรกรอย่างเต็มที่นะคะฉะนั้นเนี่ยจากกรณีที่มีฝ่ายค้านออกมากล่าวว่ามาตรการห้ามเผาในพื้นที่เพื่อแก้ไขปัญหาฝุ่น พี เอ็ม เนี่ยมาตรการการจัดการฝุ่นนั้นเนี่ยไม่มีแผนรองรับอันนี้ไม่เป็นความจริงนะคะเพราะว่ารัฐบาลเขาได้มีการ มีการดำเนินการตามแผนแล้วก็มีวิธีการทำนาแบบไม่เผาอย่างเป็นระบบนะคะโดยให้เกษตรอำเภอเนี่ยได้มีการลงพื้นที่ไปชี้แจงให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ทราบแล้วนะคะฉะนั้นก็ ไม่เป็นความจริงนะคะที่ถูก กล่าวหากันไปนะคะ